เก็บกระดาษไปขายด้วยนะคะ
สี่พร้อม
เดี๋ยวอาจารย์มนัสจะรวบรวม
สี่ขึ้นมือสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
แยมแยมสามสี่
คนกลางใส่แพมเพิร์สใหญ่กว่าเพื่อนเนาะ สังเกตหลีสีนี้นะคะใครหาผู้หญิงเจอบ้าง ดูแม่สีก็รู้ มีผู้หญิงไหมคะอาจารย์นะ
มีอยู่สองนาง
กลืนหมดเลยค่ะ
รัว คนหนึ่งคนหนึ่งสามสี่ แซ่บจ๋า แซ่บจ๋า แซ่บน่ารักไหม
ระวังแพมเพิร์สหลุดนะคะระวังแพมเพิร์สหลุด ท่านี้อาจารย์มนัสสอนนะคะ พริ้วมาก พริ้วมาก
คนสองคนสองสามสี่ รัว นับหนึ่งนับสองนับสาม
นับสี่นับห้านับหกนับเจ็ดนับแปด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกัน
รีบเดินเร็วเข้า
รีบเดินเร็วเข้า
เข้าพร้อมประจำที่
เข้าพร้อมประจำที่
สู้เดี๋ยวนี้
สู้เดี๋ยวนี้
ที่สู้ตาย
ที่สู้ตาย
ร่างกายเราพร้อมและไม่ยอมแพ้ใครไม่ว่าได้ไหนสดใสได้
ร่างกายเราพร้อมและไม่ยอมแพ้ใครไม่ว่าได้ไหนสดใสสีแสด
<laughs>
รัว คนหกคนหกสามสี่
นำเรื่องคุณธรรมปัญญาเลิศล้ำมนุษยสัมพันธ์เด่นไกล ทักษะควบคู่ สู่ชีวิตใหม่ ธุรกิจสดใสเพื่อไทยพัฒนา
รัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาซีแบกมาซีแบกสามสี่
สีงามแบบรู้แรงฟ้า สถาบันการศึกษาสดใส บริหารธุรกิจให้ก้าวไกล ทันสมัยเพื่อไทยพัฒนา สีงามแบบรู้แรงฟ้า ศึกษานักเรียนที่ทันสมัย เรื่องใหม่คุณธรรมที่น้ำใจ มนุษยสัมพันธ์เด่นใจกว่าพลัง เด็กสร้างครอบครัวอยู่กับกายกิจกรรมมากมายน่าศึกษา เมื่อตอรอน้องให้ปัญญา ให้เลิศล้ำนำให้ชื่นใจ สีงามแบบรู้แรงฟ้า การศึกษาให้เด็กทันสมัย ทุกสาขาสุดจะไปก้าวไกล สู่ชีวิตใหม่เพื่อไทยพัฒนา เรียกสร้างครอบครัวอยู่กับกายกิจกรรมมากมายน่าศึกษา เมื่อตอรอน้องให้ปัญญา ให้เลิศล้ำนำให้ชื่นใจ สีงามแบบรู้แรงฟ้า การศึกษาให้เด็กทันสมัย ทุกสาขาสุดจะไปก้าวไกล สู่ชีวิตใหม่เพื่อไทยพัฒนา สู่ชีวิตใหม่เพื่อไทยพัฒนา
รัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ้านกน้อยเจ้านกน้อยสามสี่
เจ้านกน้อยลอยบินสู่วิหารเจ้าลาเล่นลงลงดี บินบินลาลาเล่นลงบินลงบินลอยบินลาลาเล่นลงบินลงบินลอย
รัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บินถลาแรงเกินไปหัวหลุดไปแล้วสองหัว
เย้ฟ้า หาดิได้ยินถึงสวรรค์ปิดถนนเปิดฟ้า เทวดา ลงมาเชียร์เย้ยฟ้าได้ยินได้ยินถึงสวรรค์ปิดถนนเปิดฟ้าเทวดาลงมาเชียร์
รัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนสามคนสามสามสี่ รัว
ถอดแพมเพิร์สทิ้งอีกแล้ว ซิลิโคนสองอัน โยนไปข้างหลังเก็บไว้นั้นนะคะ เผื่ออาจารย์รสลินจะได้ใช้ต่อ
รัว ขาขาวสาวลำซิ่งสามสี่ รัว คนห้าคนห้าสามสี่ รัว มาชีภูมิมาชีภูมิสามสี่ รัว โคซี่โคซี่สามสี่ รัว กรรมการเจ้า สามสี่
กรรมการอยู่ฝั่งนี้เด้อ เออ อ้า อ้า
พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะสีแสดขอ
ค่ะ
สามสี่
เออ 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 งานนี้อาจารย์รสลินออกกฎกติกาฆ่าตัวเองนะคะ บอกว่าเอาปวช เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ที่ไปแสดงเป็นปวสทั้งหมดอาจารย์รสลินออกกฎฆ่าตัวเอง
ตายไปหมดเลยนะคะ
นะคะ
หลีตายไปหมดเลยเพราะว่าของเราเป็นปวสทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะปวช ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ อาจารย์รสลินกำลังทำการวิจัยเกิดการเข้าใจผิดพลาด